เอา คือคำถามแรก ๆ เลยแล้วกันนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวของ WICE Logistics เนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราทำโลจิสติกนะครับแล้วก็มีบริษัทลูกอีกหนึ่งบริษัทนะฮะที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือตัวของ ETL นะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย ผมขออย่างนี้เพื่อทำให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น ผมอยากจะให้คุณชูเดชช่วยบอกโครงสร้าง การลงทุนการดำเนินงานของ WICE หน่อยว่าโครงสร้างต่างๆ เป็นแบบไหนอย่างไร และอนาคตต่างๆ เป็นแบบไหนอย่างไร ให้คุณชูเดชเกริ่นตรงนี้หน่อยหนึ่งเชิญฮะ
ครับขอบคุณครับก็ WICE นะครับก็เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์แบบครบวงจรนะฮะเราให้บริการการขนส่งทั้งทางทะเลนะครับทางอากาศนะครับแล้วก็ cross border ทางบกนะครับรวมทั้งงานที่เป็นงาน supply chain solution อื่นๆด้วยนะครับก็ เราก็จะมี core business ทั้งหมด4ส่วนด้วยกันนะครับและปัจจุบันเองเนี่ย WICE มีการขยายการลงทุนขยายสาขาไปในต่างประเทศนะฮะปัจจุบันนี้มี9สาขานะครับ
อืม
ในประเทศจีนเองมี4แห่งนะฮะมีที่เซี่ยงไฮ้ นิงโบกวางเจาแล้วก็เซินเจิ้นนะครับแล้วก็ที่ฮ่องกง
ค่ะ
ส่วน ทาง Southeast Asia เราก็มีที่สิงคโปร์นะฮะแล้วก็มีออฟฟิศในมาเลเซียอีก3แห่งนะฮะที่KL ปีนังแล้วก็กัวลาลัมเปอร์นะครับแล้วก็ โจโฮบารูนะครับก็ทั้งหมดก็เรามี สำนักงานในต่างประเทศก็9แห่งนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ในส่วนของETL นะครับก็เป็นบริษัทย่อยที่เราให้บริการในส่วนของ Cross Border ที่เพิ่งเอาเข้าจดทะเบียนไปเมื่อ1 November ที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะ
ครับผม
จดทะเบียนตัว Cross Border นี่เป็นตัวที่ไปรุกตลาดสิงคโปร์หรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือตัวของ Cross Border เนี่ยเราให้บริการ ครอบคลุมตั้งแต่ สิงคโปร์นะฮะมาเลเซียไทยแล้วก็ลาวเวียดนามแล้วก็จีนนะครับอันนี้เราเป็น เส้นทางที่เราให้บริการครอบคลุม Southeast Asia แล้วก็จีนนะครับ
ครับครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันในตัวของบริษัทที่เราเพิ่งไปจัดตั้งที่สิงคโปร์นะครับแต่ผมขอย้อนกลับมาหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ผลประกอบการไตรมาส 3 ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็มองภาพว่าโอ้โหคือกำไรมันลดลงแหละนะครับผมต้องถามแบบนี้ครับมันเกิดจากอะไรครับแล้วก็ต้องถามต่อแหละว่ามันเข้าจุดต่ำสุดแล้วหรือยังแนวโน้มเป็นอย่างไร
อืม
คือต้องยอมรับนะครับว่าเราเองก็ได้รับผลกระทบนะฮะจาก ภาวะตลาด หลักๆนะฮะคู่ค้าของเราไม่ว่าจะเป็นตลาดในจีนเองนะฮะประเทศจีนเองเนี่ย
อืม
ตลาดอเมริกาเองปีนี้ค่อนข้าง slow นะฮะแล้วก็ เขาเรียกอะไร volume ของงานเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนกับที่เราคาดไว้นะฮะจริงๆในช่วง
อืม
ครึ่งหลังของปีเนี่ยปกติจะเป็นช่วงหน้า High Season นะฮะซึ่งมันน่าจะมี Cargo Movement นะฮะ volume ค่อนข้างเยอะแต่ปีนี้เองเนี่ยเราเจอว่าตลาดมันไม่ได้คึกคัก เป็นไปตามที่เรา คาดไว้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ เขาเรียกอะไรรายได้เราก็ลดลงนะฮะประกอบกับค่าระวางเรือต่างๆเนี่ยก็ปรับลดลงมากนะครับในปีนี้นะฮะเทียบกับปีแล้วเนี่ยลงไปเยอะก็ทำให้รายได้เรามันสะท้อนไปที่รายได้เรานะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ผลประกอบการที่ลดลงแต่ก็เราคิดว่ามันคงปีนี้เองเนี่ยค่าระวางเรือมันลงไปเยอะมากแล้วนะฮะถ้าเทียบกับปีแล้วเนี่ยคิดว่ามันก็น่าจะ คิดว่าไม่น่าจะลงไปมากกว่านี้แล้วครับ
ครับผมคือผมอยากรู้อย่างนี้คือถ้าเกิดว่ามองภาพของแนวโน้มเมื่อกี้คุณชูเดชบอกว่ามันเกิดจากเรื่องของการค้าโลกเนี่ยที่มันลดลงมาเนี่ยแหละนะครับเราลองมองภาพณขณะนี้เนี่ยมันเริ่มกระเตื้องแล้วหรือยังหรือว่ามันเป็นภาพระยะยาวคุณชูเดชว่าอย่างไร
ค่ะ
ถ้ามองภาพใหญ่นะฮะผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะดีขึ้นเพราะว่า จีนเองเนี่ยตอนนี้รัฐบาลก็เริ่มมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ขนาดใหญ่ใช่ไหมฮะในจีน
ค่ะ
คิดว่าปีหน้าเองเนี่ย volume ของสินค้าก็น่า จะดีขึ้นในตลาดจีนนะฮะแล้วมันก็น่าจะอานิสงส์ให้ตลาดในภูมิภาคดีขึ้นตามไปด้วยเพราะว่าจีนเองเนี่ยเป็นคู่ค้าหลักของหลายๆประเทศใน Southeast Asia นะฮะจีนเป็นคู่ค้าหลักเพราะนั้นเนี่ย volume งานก็จะเยอะขึ้นในปีหน้าที่เรามองนะฮะแล้วเรามองไปอีกตลาดหนึ่งซึ่งเป็นตลาดสำคัญของเราก็คือตลาดอเมริกานะครับอเมริกาเองเนี่ยก็มองดูปีหน้าก็มี แนวโน้มที่จะrecovery นะฮะจากปีนี้เองซึ่งเขา slow down ไปค่อนข้างเยอะ พวก stock inventory ต่างๆตอนนี้ก็เริ่มทยอย ลดลงนะฮะเขาก็น่าจะต้องมีการเอาของเข้าเยอะขึ้นนะฮะในปีหน้าเช่นกันนะครับ
ครับผมอ่ะพอได้เราได้ภาพแบบนี้แล้วนะครับผมก็ต้องไล่ออกมาแล้วกลยุทธ์ของบริษัท
ค่ะ
ที่จะวางต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงไม่ว่าจะเป็นช่วงของไตรมาส 4รวมไปถึงปีหน้า
ก็ เราก็มี โปรเจกต์หลายโปรเจกต์นะฮะที่กำลังทำอยู่นะฮะเพื่อที่จะ drive growth เรานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับอันแรกเลยก็เป็นเรื่องของ cross border นะฮะWICE เองเนี่ยเรามีการจัดตั้งบริษัทใหม่นะฮะภายใต้ชื่อ WICE Global Road Solution นะฮะขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นะฮะเพื่อที่จะมาทำการโปรโมทพวก cross border service ในภูมิภาคนะครับ
อืม ค่ะ
Southeast Asia แล้วก็จีนทั้งหมดเลย โดยทำงานคู่ไปกับทาง ETL นะฮะซึ่ง ETL เองก็มีแผนที่จะขยาย fleet ขยาย พวก Facility Capability ต่างๆ ให้มันมากขึ้นเพื่อรองรับ การเติบโตในอนาคตนะฮะโดยเฉพาะ
อืม
ที่จะรุกเข้าไปในตลาด cold chain เนี่ยฮะก็คือการขนส่งสินค้าที่ควบคุมอุณหภูมินะฮะโดยเราเล็งว่าเราจะโปรโมทพวกตลาดที่เป็น พวกสินค้าไม่ว่าจะเป็น pharmaceutical นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก dairy product นะครับ
อืม
consumer product รวมทั้งในส่วนของ พวก ผลไม้ด้วยนะครับ เพราะบ้านเราก็ส่งออกผลไม้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยคงได้เห็นการเติบโตในส่วนของ cold chain อย่างชัดเจนนะครับในปีหน้าเนี่ยครับ
อืมเอ๊ะผมถามนิดนึงสิคือสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นจุดหลักเลยใช่ไหมของการค้าที่จะส่ง movement ในเรื่องของ cross border เข้ามาได้
สิงคโปร์เนี่ย คือส่วนใหญ่แล้วบริษัทที่เป็นบริษัทข้ามชาติส่วนใหญ่เนี่ยฮะจะมี regional office set up ที่สิงคโปร์
อื
เราก็เลยไปเปิดบริษัทขึ้นที่นู่นเพื่อที่จะดีลกับพวกที่เป็น
ม
regional office พวกเนี้ยครับ เพราะว่าการค้าในภูมิภาคเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ
control ที่สิงคโปร์ครับ เราก็เลยไปเปิดออฟฟิศที่นู่นเพื่อทำตลาดนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเวลาที่ งานที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะ cover ทั้งภูมิภาคเลย มันไม่ใช่เฉพาะงานที่สิงคโปร์แต่มันจะเป็นงานที่ออกในหลาย ๆ ประเทศนะครับ
อ่า คาดหวังไว้อย่างไรถือว่าเป็น key catalyst หลักในการดำเนินธุรกิจด้วยหรือไม่อย่างไรฮะสำหรับตัวของ ตัวของ WGRS เนี่ย
เราคาดหวังว่า ปีหน้าเนี่ยเราน่าจะมี รายได้นะครับ จากงาน ส่วน cross border ที่จะเพิ่มมาเนี่ยฮะประมาณสัก300 ล้านนะครับ อันนี้คือ
อืม
projection เราครับ
เดิมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ที่เรา เดิมอยู่ที่เท่าไหร่ ทุกวันนี้ในส่วนของ ETL เองเนี่ยยอดขายปีหนึ่งก็ประมาณสัก 1,500 ล้านนะครับ
ก็ plus บวกเพิ่มอีก300ล้านถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับครับโอ้โหแสดงว่ามันก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
key อีกหนึ่ง key สำคัญอยู่เหมือนกันนะฮะทีนี้
ใช่ครับ
ผมถามต่อเนื่อง ตรงนี้เนี่ยเรากำลังวางแผนในด้านของ การไปตั้งจุดแต่ละแห่งไว้สาขาแต่ละแห่งไว้ผมไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเดินเกมเรื่องพวกนี้เนี่ยไปที่อื่นๆอีกหรือไม่อย่างไรฮะ
อ๋อมีครับเราก็มีมองว่าเราจะขยายตลาดเพิ่มนะครับในส่วนของตลาดเวียดนามก็ดีนะครับ
อืม
ตลาด Cambodia พวกนี้ครับรวมทั้งอินโดนีเซียพวกนี้ครับก็เป็น
ค่ะ
area ที่เรามองว่าเราจะขยายไปอะครับ
อ่า
อืม
โดยเฉพาะในส่วนของงาน cross border เนี่ยครับผมคิดว่า มันยังมี เขาเรียกอะไร ตลาดค่อนข้างเยอะนะฮะในเวียดนามแล้วก็ Cambodia ครับ
ครับถ้าเทียบกันระหว่างเรืออากาศ
อืม
cross border คือ cross border นี่คือโอกาสในการเติบโตสูงที่สุดหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงครับ
จริงจริงๆแล้ว มันก็เติบโตไปตาม เขาเรียกอะไร การค้านะฮะการค้าระหว่างประเทศพวกนี้ครับซึ่ง
ค่ะ
cross border เนี่ยมันโตไปตามการค้าชายแดนในภูมิภาคถ้าเราไปดูเนี่ยการค้าชายแดนของเราเนี่ยเติบโตขึ้นทุกปีนะฮะซึ่งเราก็มองว่า มันยังมีโอกาสเยอะครับและถ้าเกิดว่าเราสามารถขยาย network ของเราออกไปให้มันกว้างขึ้นนะครับจากเดิมที่เราทำไว้ส่วนใหญ่จะเป็นตลาดสิงคโปร์มาเลไทย จีนอะไรพวกนี้ถ้าเราขยายเข้าไปในเขมรเวียดนามได้เนี่ย volume ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะครับ
ครับผมกลับมาในฝั่งของธุรกิจหลักอย่างเช่นธุรกิจเดินเรือของเราละกันนะครับวันนี้เป็นยังไงสถานการณ์ต่างๆกำลังกลับมาดีขึ้นหรือไม่อย่างไรครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าธุรกิจการขนส่งทางทะเลเนี่ย ได้ผลกระทบจากค่าระวางที่ลดลงนะฮะถ้าเทียบกับปีแล้วช่วงโควิดเนี่ยซึ่งมันสูงมากต้องถือว่ามันสูงผิดปกตินะฮะตอนนี้มันก็เริ่ม
อืม
normalize กลับมา ค่าระวางก็ลดลงนะครับผมคิดว่ามันก็ลดไปเยอะมากแล้วนะครับตอนนี้เพราะนั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะลงจากนี้ไปก็น่า จะน้อยมากแล้วครับผมคิดว่า
อืม
มันก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นในปีหน้านะครับเพราะว่า
ค่ะ
ประกอบกับเราคิดว่าตลาดหลักๆเราที่อย่างที่แจ้งไปแล้วฮะอย่างตลาดจีนเองก็ดีอเมริกาเองก็ดีเนี่ย
กำลังฟื้นครับ
ปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการ recover ขึ้นมานะฮะในมุมของ volume อะไรพวกนี้ฮะเพราะนั้นก็เป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นค่าระวางเรือที่ปรับสูงขึ้น
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะอันนี้ขอนิดนึงค่ะพอดีมีแบบอยากจะถามคำถามนี้มากเลยเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนะคะโครงการจำหน่ายซื้อหุ้นคืน 10.9 ล้านหุ้นอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือบริษัทมีการทำโครงการซื้อหุ้นคืนเสร็จสิ้นไปเมื่อเดือนตุลานะครับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตามกติกาของเกณฑ์ของตลาดเนี่ยก็ครบ3เดือนก็ต้องเอาเข้าบอร์ดเพื่อขออนุมัติขายหุ้นนะครับแต่อันนี้ขอชี้แจงนิดนึงคือในอันนี้คือทำไปตามเกณฑ์
ค่ะ
ของตลาดที่วางไว้นะครับแต่ความตั้งใจของบริษัทเองเนี่ย
อืม
เราไม่มีความตั้งใจที่จะขายหุ้น แล้วกระทบอะไรกับในกระดานนะครับโดยเฉพาะภาวะตลาดในปัจจุบันนี้ราคาหุ้นมันลดไปเยอะนะฮะซึ่งถ้าขายไปเนี่ย มันก็ไม่ดีกับตลาดแล้วก็จะขาดทุนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีนโยบายที่จะขายหุ้นขาดทุนออกไปสุดท้ายเราคิดว่าเราก็น่าจะ ขออนุมัติลดทุน ในที่สุดนะครับ
โอเคก็คือว่าตอนนี้เอายืนยันให้ชัดเจนเพราะว่า
อืม
WICE เนี่ยราคาก็ถอยลงมาโดยตลอดนะครับก็กังวลเกี่ยวเรื่องของตัวของ
อืม
ไอ้หุ้นที่ซื้อคืนว่าจะทำอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้คุณชูเดชบอกออกมาว่า มองภาพของการลดทุนเป็นหลักถูกไหม
ครับ
ครับครับครับ ตรงนี้ผมถามนิดนึงมันก็สวนทางนะเพราะผมเห็นราคาหุ้นมันลงเนี่ยผมพยายามจะถามว่าเอ๊ะมันถึงจุดต่ำสุดหรือเปล่านะฮะ แต่ผมก็เริ่มเห็นคุณชูเดชเนี่ยนะครับไปซื้อหุ้นเองด้วยในตลาด
อืม
นะฮะเนี่ยผมถึงต้องมานั่งถามไงเพราะอะไรอย่างไรคือมองว่าจุดต่ำสุดแล้วเหรอหรือยังไงมันตอนนี้มันสับสนนะเพราะว่าไอ้หุ้นที่บริษัทซื้อ มันยังคาอยู่ถูกไหมนะฮะแต่คุณชูเดชก็เริ่มกลับไปซื้อของตัวเองมันยังไงคุณชูเดชเล่าให้ฟังหน่อยสิในมุมคิดของคุณชูเดชกับราคาหุ้น
อืม
ก็ในมุมที่มองใช่ไหมฮะในมุมของบริษัทก่อนนะฮะบริษัทเนี่ยเราทำการโครงการซื้อหุ้นคืนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือ1ขายกลับเข้าไปในตลาดหรือเอาไปลดทุนนะฮะ
อืม
ในส่วนของฝ่ายจัดการเองเนี่ยคิดว่าด้วยภาวะตลาดแบบนี้ผมคิดว่าเราน่าจะเลือกที่จะเอาไปลดทุนมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่กระทบกับตลาดนะครับอันนี้คือในส่วนของบริษัทนะฮะที่ซื้อหุ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
ด้วยภาวะตลาดแบบนี้เราคงไม่ได้สามารถจะขายหุ้นเข้าไปได้สุดท้ายมันต้องลดทุนนะครับส่วนถามว่าทำไมโดยส่วนตัวผมเข้าไปซื้อหุ้นผมคิดว่า เขาเรียกอะไร หุ้นมันลงมาถึงจุดมันน่าจะจุดต่ำสุดแล้วฮะผมคิดว่ามันก็
อืม
แล้วเรามองว่าปีหน้าเนี่ยมันน่าจะกลับไปเติบโตได้นะตามแผนงานต่างๆที่เราวางไว้แล้วเราคิดว่าตลาดก็น่าจะกลับมาดังนั้นตัวนี้ก็เป็นจังหวะดีที่เราน่าจะ
อืม
คิดว่าน่าจะลงทุนนะครับ
ค่ะ
อืมอ่าฮะที่บอกก็จะกลับมาก็คืออย่างที่บอกไปเหตุผลเดิมถูกไหมก็คือจีนจะกระตุ้นเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นสหรัฐ recovery กลับคืนมามีปัจจัยอื่นไหมฮะที่คุณชูเดชบอกว่านี่แหละบริษัทฉันทำแล้วมันจะทำให้
ใช่ครับ
ดีกว่า market หรือยังไง
ปีหน้าบริษัทมีโครงการทำหลายเรื่องมากเลยนะฮะ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรื่องแรกที่เราคุยไปแล้วเรื่อง cross border ถูกไหมฮะเรื่องที่เราจะขยายตลาด cold chain
ค่ะ
อืม
นะฮะที่เพิ่งคุยไปซึ่งก็น่าจะมี contribution สัก300ล้านปีหน้าที่เรามองนะฮะเฉพาะตัวโครงการใน cold chain เนี่ยนะฮะเราคิดว่า300ล้านเราน่าจะมีนะครับอันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2เนี่ยบริษัทยังมีโปรเจกต์ที่จะทำเรื่องพวก
อืม
EV transport นะฮะอันนี้เราก็มีการคุยกับลูกค้านะครับแล้วก็กำลังจะเซ็นสัญญากันน่าจะเริ่มโครงการได้ในปีหน้าเหมือนกันนะฮะก็คือการเอา EV เข้ามาให้บริการลูกค้านะฮะในงานโปรเจกต์ที่เรา จะทำเนี่ยฮะเรามีรับงานโปรเจกต์เข้ามา
ก็เป็น Green Logistics เป็น Green Logistics ครับวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้างโดยสถานการณ์ลูกค้าเข้ามาคุยพอสมควรหรือยังฮะหรือยังไงฮะ
ใช่ครับ ครับ
Green Logistics เนี่ย
ไอตัวเอา EV ก่อนนะฮะตัว EV
อ่า
เนี่ยคือเราจะเอามาให้บริการลูกค้านะครับ จากขนส่งจากลาวมาแหลมฉบังเนี่ยโดยการใช้ EV นะครับให้กับลูกค้านะฮะแล้วก็โปรเจกต์เนี้ยน่าจะมี
อืม
contribution ปีหน้าประมาณสัก200ล้านนะฮะ
อืม
ประมาณ 150-200 ล้านนะครับโปรเจกต์เนี้ยแล้วก็เป็นโปรเจกต์นำร่องที่เราจะทำตัว EV เนี่ยเราคิดว่ามีลูกค้าอีกหลายรายที่สนใจนะครับถ้าโปรเจกต์นี้อ่อน ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะเอาโครงการพวกนี้ไปทำกับลูกค้ารายอื่นๆต่อไปนะครับอันนี้ก็คุยเรื่อง
ค่ะ
EV project นะครับส่วนเรื่อง Green Logistics เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งนะฮะที่เรากำลังทำร่วมกับทางสมบูรณ์ Advance อยู่นะครับที่จะทำในตัว Green Logistics ที่ อมตะซิตี้ระยองนะครับร่วมกันนะครับตรงนี้ก็น่าจะอยู่ในระหว่างการดำเนินงานนะครับ ในปีหน้าเหมือนกันนะฮะแต่ว่า Operation น่าจะไปเริ่มในปี 2025 ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งเพราะฉะนั้นเรามองว่า มันมี ปัจจัยที่จะ drive growth เราหลายเรื่องนะฮะในโปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่นะครับเราก็เชื่อว่าปีหน้าก็น่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับ
ครับพวกคลังสินค้าเป็นยังไงบ้างอ่ะคุณชูเดช
ค่ะ
คลังสินค้านี่ก็มีการขยายงานอย่างต่อเนื่องนะครับโดยปัจจุบันเนี่ย เรามีพื้นที่ภายใต้การบริหารจัดการเรากว่า 80,000 ตารางเมตรนะฮะเราตั้งเป้าว่าในอีก ปี 2025 เนี่ยเราน่าจะมีพื้นที่คลังถึง 120,000 นะครับ 120,000 130,000 ตารางเมตรเนี่ยครับในอีกประมาณปี 2025 เนี่ยครับเรามีการขยายงานค่อนข้างอย่างต่อเนื่องนะฮะในการให้บริการจัดการคลังสินค้ามีทั้งในรูปแบบที่เป็น on-site service แล้วก็รูปแบบที่เป็น พื้นที่ของเรานะครับแล้วก็ให้บริการในลักษณะ on-site ของลูกค้าด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เอาละค่ะวันนี้ครบถ้วนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ